ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เพชรกล้ามีดหมอนะครับก็มีโอกาสนำมีดหมอของพ่อเดิมนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับทั้งสองเล่มนะครับ ท่านใดกำลังมองหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีไว้พกติดตัวนะครับติดบ้านติดรถเวลาเดินทางไปไหนใกล้ๆนะครับติดต่อทักทายมาได้นะครับ ที่ 0610591663 ครับผมไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เรามาชมเล่มแรกนะครับผม ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่12นิ้วนะครับ ฝักและด้ามเป็นไม้พยุงนะครับ ทำจากไม้พยุงนะครับ ความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่12นิ้วนะครับ นี่นะครับฝักรัดด้วยหวายนะครับแล้วก็มีเชือกรัดนะครับ ยังสมบูรณ์นะครับ ดูการแห้งการยุบ ตัวของไม้นะครับ การแห้งแบบธรรมชาตินะครับ ตามกาลเวลาตามกาลอายุนะครับ นี่นะครับ ไม้เก่านะครับ ในกำลังมองหานะครับ สอบถามมาได้นะครับผม นี่นะครับ การแห้งของไม้นะครับสวยงาม ยังมีความทนได้อีกเป็นร้อยๆปีนะครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่7นิ้วนะครับ เป็น ลายใบโพโบราณนะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับผม นี่นะครับร่องเลือดลึกนะครับคราบไข่แห่งความเก่านะครับจับตามร่องนะครับ ดูนะครับ สวยงามนะครับการเข้าข้างแห้งนะครับแน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับผม สันมีดหนานะครับ สันมีดหนา นี่นะครับ กันรัดด้ามเริ่มบวมนะครับเพราะการยุบของไม้นะครับที่ อายุเขามาเป็น 80-90 ปีนะครับเกือบ100 ปีแล้วนะครับผม นี่นะครับลองเลือดลึก ปลายกระดกดอกไม้นะครับปลายมีด ไม่มีด ไม่ขึ้นสนิมนะครับ คือความเก่านะครับ สีความเก่าของใบมีดนะครับผม รอยตอกนะครับ รอยตอกจากมือนะครับผม ท่านใดต้องการบูชานะครับ ทักทายมาได้นะครับผม 0610591663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ชมเล่มที่2นะครับด้ามไม้ฝักไม้เช่นกันนะครับ เป็นไม้พยุงเช่นกันนะครับ ความยาวเท่ากันครับฝักรวมด้ามอยู่ที่12 นิ้วนะครับ ปอกรัดด้ามเป็นแผ่นโลหะนะครับผม รัดด้วยหวายนะครับ ฝักรัดด้วยหวาย แล้วก็มา พันด้วยเชือกเสริมความแข็งแรงเข้าไปอีกนะครับผม ทำจากไม้พยุงนะครับ ต้องปักและด้ามนะครับ สวยงามครับผม ดูการผิวของไม้นะครับ การยุบการลั่นของไม้นะครับไม้เก่านะครับที่ผ่านการเวลามา นานนะครับมีด ต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับดูนะครับเนี่ย การยุบของไม้เริ่มทำให้ หวายรัดฝักหลวมแล้วนะครับ ขออภัยนะครับผมไอ นี่นะครับไม้เก่านะครับผม ความแห้งของไม้นะครับ ครับลายน่องสิงนะครับผม รอยตอกนะครับสวยงามครับใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ ความยาวของใบอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ ข้างก็แน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนมวลสาร พุทธคุณต่างๆไม่รั่วไหลนะครับ สันมีดก็หนานะครับ สันมีดหนานะครับ ด้านนี้ต่ออักขระพระคาถาเต็มใบเลยนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดมองหาติดต่อทักทายมาได้นะครับผม 061 059 1663 นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ